วันนี้เอรีมาย้ายต้น ว่านมหาลาภ ใส่กระถางใหญ่เปลี่ยนกระถางนะเอาดินที่เอรีผสมไว้แล้วอันนี้ก็คืออ่าดินหมักผสมมูลขี้วัวแห้งอ่ะมูลวัวแห้งเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าด้วยน้ำหมักมูลวัว หมักไว้สามสี่วันแล้วก็เนี่ยเมื่อกี้เอาแบ่งมาจากที่เราผสมนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เอากระถางใหญ่ก็คือลงก้นด้วยพวกกาบมะพร้าวเกษตรใบไม้แห้ง อันนี้จะเยอะเกินไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราออก เพราะเราก็เอา ขี้วัวรองก้นก่อน อ่าเดี๋ยวเราใส่ถุงมือก่อน เสียงมาดุกดิก เพราะว่าไอ้ที่ว่าจะเปลี่ยนเพราะว่ากระถางมันแตกแล้วมันเบียดกระถางใหญ่มาก ไอ้ว่านมหาลาภอะดอก ดอกมันจะเป็นช่อแดงๆอะค่ะ ช่อแดงๆเป็นไม้มงคล ดูเด็มันแน่นกระถางกระถางแตกหมดเลย กระถางแตก มันแน่นกระถางเป็นหัวหัวแบบหัวหอมอ่ะ เบียดอ่ะ เมื่อกี้กระแทกเอากระแทกแล้วออกไม่ไม่ออกเลยอ่ะ กระแทกจนกระถางแตกใหม่ หัวแบบหัวหอมใหญ่เลยนะเนี่ย อ่าใครต้องการพันธุ์ก็บอกนะ ใครต้องการพันธุ์พันธุ์อันนี้ก็บอกนะ อืมเอาไงดีอะ ค่อยๆแซะเหรอ ค่อยๆแซะเหรอ ค่อยๆแซะอ่ะค่อยๆแซะ เนี่ยเอาน้ำรดให้มันฉ่ำๆแล้วนะ ฉ่ำๆไว้หลาย นานแล้วยังไม่มีเวลาออก เมื่อกี้ไปดูข้อมูลมาเขาบอกว่ามันจะมันจะ พักตัวพักตัวนะอ่าหน้าหนาวฤดูหนาว ก็หน้าหนาวที่ผ่านมาเขาฟักตัวแต่ว่ามันก็ไม่ได้โทรมนะ มีใบมีใบให้เห็นตลอด โอ้ยหัวแน่นจริงๆ โอ้ย เสียดายเสียดาย ว้าว ออกแล้ว ออกแล้วเพื่อนๆนี่ รากเต็ม รากเต็มรากตึม ขยายไปไหนไม่ได้นะแน่นกระถาง แบ่งเลยดีกว่า แบ่ง เอาใส่ไว้ในกระถาง ใส่ไว้ในกระถางเก่าบ้างนะ จะได้ไม่ดูนี่ นี่หัวเล็กหัวน้อย หัวเล็กหัวน้อยหัวเหมือนหัวหอมเล็กก็มีเยอะแยะ อืม โอ้ ลงดินก็ท่าทางจะดีนะเนี่ยลงดิน ลงดินไว้เลยจะได้ไม่แบบไม่ต้องมาถ่ายกระถางอยู่บ่อยๆ ถ้าแบบเยอะอะเนาะ บ้านใครเยอะก็ กระถางนี้น่าจะเกือบสองปีแล้วมั้งแน่นกระถางขนาดนี้ ดินที่เขาชอบก็คือดิน ดินที่ มีอะไรนะ ดินซุยอ่ะดินร่วนซุย อันนี้มันจะแน่นเกินไปเนี่ย เคยถ่ายให้ดูอยู่นะว่าบ้านเรา มันออกดอกสวยขนาดไหนเนาะออกดอกแดงแดงสวย โอ้โห ไม่มีม้านั่ง นั่งอย่างนี้เลย นั่งพื้นเลย เดี๋ยวจะเอาหัวใหญ่ๆปลูก กระถาง แล้วนี่เดี๋ยวก็ต้องแบ่งไว้อะ แบ่งแล้วก็ ลงดิน โหแน่น แน่นมากเลยหัวซ้อนหัวขนาดนี้เลยเพื่อนๆโห หัวเก่าก็โทรมไป ไอ้ต้นเก่าอะโทรมไปแต่หัว หัวยิ่งใหญ่ทวีคูณขึ้นเนี่ย โหแน่นมีแต่รากอะ เนี่ยหัวใหญ่พอดี อือหือ ได้พันเพียบ ไม้มงคลได้พันเพียบอ่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ใส่ไว้นี้ก่อน เดี๋ยวเราจะหาที่ปลูกให้เขาใหม่ ไม่ทิ้งไม่ทิ้งเราสงสาร ชอบต้นไม้ชอบต้นไม้อ่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกตรงนี้กันก่อน อ่ะ อันนี้ ปลูกห่างๆกันได้เลยเนี่ย เดี๋ยวเอา เอาเง่าใหญ่ดีไหม ปลูกไว้สักสามอันเลย สี่อัน เอาดินเก่าหน่อย นี่นะ โอเค เดี๋ยวนั่งบนที่ตั้งกล้องเมื่อกี้เลยเนี่ยโอ้มันถัง นี่นะ เมื่อกี้ใส่ไปสี่หัว เอาหัวใหญ่ที่ไม่มีไม่ไม่มีหนอนใส่ใส่ไปด้วยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวจะใช้มือ ใช้มือจับ มูลวัวใส่ละ นี่ เนี่ย ดินที่เราผสมเนี่ยจะซุยอย่างนี้ ใส่ไปสี่หัวก็พอละ เดี๋ยวขยาย เดี๋ยวดู ปีต่อมาจะใครเนี่ย ผ่านนี่สักปีหนึ่งดูสิจะแน่นกระถางอีกไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอากาบมะพร้าวกาบมะพร้าวที่ใส่ไว้ตรงนั้นเอามาใส่รวมด้วยดีกว่า เพื่อไม่ให้แบบมันมีแต่ดินอย่างเดียว นี่นี่ให้มันซุยๆให้มันซุยๆ อ่ะหากาบมะพร้าวมาใส่ด้วย นี่ นี่นี่ กาบมะพร้าวเรานาน เพื่อจะได้ไม่แฉะน้ำเกินไปนี่ นี่ นี่หัวนี้ หัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยให้ขึ้น อืม สลับกัน นี่ ไม่เปลืองดินด้วย เพราะเราจะใส่ กาบมะพร้าวเศษใบไม้ไปปนด้วย นี่ อ่า จะเสร็จแล้วนะ อันนี้ว่านที่ว่าน ว่านมหาลาภของเรา นั่น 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 โอเค เดี๋ยวเรากบอีกนิดหน่อย กบอีกนิดหน่อย ทำแบบพวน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  พวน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  ดินที่เราผสมก็จะชุ่มชุ่ม เดี๋ยวเราเอาเศษฟาง เราเก็บเศษฟางไว้ เดี๋ยวเราจะเอามาโปะโคนอีกนิดหน่อย เพื่อให้ดินมันชุ่ม อันนี้ก็ไม่หนักนะ เพราะว่ามันไม่ได้ดินอย่างเดียว ดินเศษไม้ กาบมะพร้าว เดี๋ยวพอดินยุบเดี๋ยวเราก็ปลูก เติมดินออก เติมดินเรื่อยๆ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ฝากด้วยจ้า เอรีย์ Channel